สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่แต่งสวยมากๆเลยนั่นก็คือคันนี้ มิวเอ็กซ์ Active สีขาวมุก คันนี้แต่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ของแต่งแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึง แต่วันนี้มารีวิวให้เป็นแนวทางแล้วก็เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ช่วงท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น มิวเอ็กซ์ Active สีขาวมุกนะครับ ราคาณปัจจุบันรถเดิมๆนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทครับ แต่คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมไปนะครับ เป็นโปรที่ออกรถพร้อมแต่งนะครับ เดี๋ยวสรุปโปรโมชั่นให้ฟังช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาเจาะในส่วนของของแต่งกันก่อนว่ามีอะไรที่แต่งกันไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้ อ่า คันนี้นะครับด้านหน้าจะเห็นได้ว่ามีการติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี แค่อย่างเดียวนะครับ ลักษณะก็ออกมาลักษณะประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ โอเคครับ ของแต่งชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็ก อ่า คันนี้ล้อแม็กสวยมากๆครับ เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็เลือกใช้เป็นแบรนด์ของ Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น Flow Forming เป็นล้อเบานะครับ ตัวนี้เป็นของ Wake นิยมใช้กันมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางใช้เป็นยาง Bridgestone นะครับ Dueler ก็คือเป็นยางของตัวท็อปนะครับ ลักษณะสวยๆแบบนี้เลย วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง แปลกตามากๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อดีของของการที่ใส่ล้อเบานะครับ จะทำให้การออกตัวเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าล้อมันเบากว่าล้อเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ คันนี้ก็เลือกใช้เป็น วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ยาง Bridgestone Dueler นะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้เลย อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ในส่วนของของแต่งชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้ทั้งอันเลย อันนี้ก็เบิกของตัวท็อปมาใส่นะครับ แล้วก็สามารถใช้พับไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไฟเลี้ยวเดิมๆจากโรงงานที่อยู่ณจุดนี้ก็ยังคงติดเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย และเห็นได้ว่าใต้กระจกนะครับ จะมีวงกลมดำๆนั่นก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คันนี้ติดหน้าจอและก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ และในส่วนของด้านหลังครับ ก็รูปทรงลักษณะประมาณนี้ครับ สวยมากๆนะครับ ใส่ล้อยี่สิบแล้วมันก็รู้สึกว่าเต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แต่คันนี้ไม่ได้ทำการโหลดนะครับ ช่องว่างระหว่างล้อก็จะเหลือเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ขอบ ยี่สิบ ไปมันก็ดูสวยอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ประเมินกันเอาเองได้เลย เดี๋ยวไปเริ่มในส่วนของของแต่งชิ้นแรกที่อยู่ด้านหลังก่อนนะครับ ไปไล่จากด้านบนที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้เป็นของมาซาโตะ เป็นสีดำเงาครับ ลักษณะประมาณนี้เลย เชิดๆแบบนี้เลย ยื่นมา จากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ครอบนี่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 ติดไปเลย สาม เอ็ม ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคาดเอว คันนี้เลือกใช้เป็นคาดเอวของมาสโตะเช่นเดียวกันครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีสีดำตัดนะครับ ดูเรียบๆดี ในส่วนของคาดเอวตัวนี้นะครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีติดตั้งในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิดให้ดูนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ อันนี้เป็นกันรอยด้านท้ายของมาสโตะนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เห็นไหมมีแบรนด์ชื่อแบรนด์ติดอยู่เลยมาสโตะ เป็นโลโก้สีแดงนะครับ กันรอยไว้ช่วยในกรณีขนสัมภาระขึ้นด้านหลังนะครับ ก็จะช่วยปกป้องไม่ให้เกิดรอยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของด้านหลังอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือนี่ปุ่มนี้ครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ คันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ตำแหน่งในการเปิดหรือปิดก็ตำแหน่งเดียวกับ ที่มากับโรงงานในตัวท็อปเลยนะครับ นี่ปิดนุ่มๆแบบนี้เลยครับ นิ่มมากๆนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เปิดก็เร็วมากๆ กดปุ๊บเปิดปั๊บเลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่า สวยมากๆเลย แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีการติดตั้งในส่วนของ kick sensor เข้าไปด้วยเห็นไหม สะดวกสบายจริงๆ ใช้เท้านะครับ เตะตรงเซ็นเซอร์เพื่อให้ฝาท้ายเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ผมสาธิตได้ดูนิดนึง นี่ เห็นไหมได้ยินเสียงสัญญาณเราก็ปล่อยได้เลย นี่ผมใช้เท้าเตะนะ นี่ก็ปิดแหละ สวยงามครับผม เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของออปชันภายในกันต่อเลยครับ อ่ะก่อนเข้าไปชมในส่วนของภายในนะครับ พาดูด้านหลังอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมรีวิวไปนะครับ คันนี้ติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย สี่ จุด นี่เห็นไหมกลมๆเล็กๆแบบเนี้ย อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ติดตำแหน่งเดียวกับตัวท็อปนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เราติด mark ตรงแล้วก็สามารถใส่สเกิร์ตได้ตรงเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหม ลูกค้าคงต้องการไอตัวเสียงที่แบบเวลาถอยนั่นแหละ เผื่อเวลาแบบใกล้วัตถุอยากให้มันร้องเตือนนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ สี่ จุดก็ช่วยได้เยอะเลยครับ อ่ามาชมต่อในส่วนของภายในครับ อ่าคันนี้ สีเบาะแปลกมาก ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับคันนี้ อ่ะเริ่มจากเบาะหนังก่อนเลยคันนี้เลือกใช้เป็นเบาะหนัง เกรดเนปป้านะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเกรดเนปป้า เกรดเนปป้าคืออะไร เกรดเนปป้าคือเกรดที่หุ้มแผงคอนโซลอะไรพวกนี้ มันจะดีกว่าหนังสังเคราะห์ ปกติทั่วๆไปนะครับ มันจะมีความนิ่มกว่านะครับ อันนี้คือเกรดเนปป้า เลือกใช้เป็นสีแดงเบอร์กาดี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เขาเลือกเอง จริงๆมีสีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ สีนี้ก็ดูสวยแล้วก็ดูหรูมากๆนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล นี่แล้วก็เป็นไง มีโลโก้ของคำว่า Coolmax ด้วย งานเย็บอะไรเนี่ย เนียนจริงๆนะครับ รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับ ที่มีการหุ้มหนังเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับ พร้อมกับการเดินด้ายด้วยสีขาว ในส่วนของด้ายเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาสีอะไรนะ คันนี้เขาเลือกเป็นสีแดงเบอร์กาดี้แล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาว อันนี้ก็จะเป็นตัวครอบสวิตช์กระจกนะครับ เป็นสีดำเงา อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยทั้งสี่อันเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับกระจกพับไฟฟ้าตัวนี้เห็นไหม เดิมๆจากโรงงานไม่มีนะปุ่มเนี้ย อันนี้คือติดตั้งกระจกพับไฟฟ้าเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวนี้ทั้งหมดก็คือเพิ่มไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เบอร์ของตัวท็อปมาใส่ทั้งดุนเลย แล้วเราก็สามารถใช้กระจกพับไฟฟ้าได้เหมือนกับตัวท็อปเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าครอบสวิตช์กระจก Piano Black นะครับ อ่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่อันเดียวนะ ครอบสวิตช์กระจกเนี่ย เราเปลี่ยนให้ทั้งสี่อันนะครับ รวมถึงประตูด้านหลังด้วย เดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำด้าน เป็นสีเทา เป็นสีดำแหละ เป็นสีดำด้าน ดำด้านแบบปกติเลยใส่สีดำเงาเข้าไปดูสวยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปออปชันอื่นกันต่อ แล้วก็ในส่วนของภายในอีกจุดครับ คันนี้ติดตั้งในส่วนของพรมเข้ารูปเข้าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย อ่า พรมตัวนี้ก็จะเป็นพรมของ Ultimate นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้เลย โอเค ไปส่วนในไปต่อกันที่ในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ นี่รูกุญแจถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยแสดงว่าคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของ push start ครับ นี่ติดตั้ง push start เป็นที่เรียบร้อย แสดงว่าก็ต้องเปลี่ยนกุญแจเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ให้ดูหน่อยสิ กุญแจเดิมๆเป็นยังไง กุญแจเดิมๆเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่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 กุญแจเดิมๆเป็นกุญแจรีโมทนะครับ สามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกได้เหมือนเดิม พอเปลี่ยน push start มาแล้วเนี่ย พอเปลี่ยน push start มาแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนกุญแจด้วยเป็นกุญแจอัจฉริยะ นี่แบบตัวท็อป แบบนี้ นี่ แบบตัวท็อปเดะๆเลยนะครับ สวยงาม มีในส่วนของการปลดล็อก ล็อกรถแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้รีโมทตัวนี้โอเคอเนกประสงค์มากๆ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ เหยียบเบรกปุ๊บ ไฟสัญญาณ push start ติดทันทีกดสตาร์ทได้เลย ไม่แค่นี้ง่าย ๆเลย ไม่ได้ยากอูแรง แอร์แรงมากเลย เดี๋ยวเข้าไมค์แน่เลย อ่ะ ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคันนี้ก็ได้ติดตั้งในส่วนของอ่าพวงมาลัย multifunction ฝั่งขวาเข้าไป เน้นในเรื่องของความสวยงามนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งเลยครับว่าคันนี้เปลี่ยนหน้าจอ หน้าจอเดิมเนี่ยเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้ว มีกล้องมองหลังเฉยๆนะครับ คันนี้ติดเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมใส่กล้องรอบคันเข้าไปด้วยนะครับ ผมเปิดมุมมองของกล้องรอบคันให้ดูนิดนึง นี่ ตัวนี้เป็นแรมสี่นะครับ รอม หกสิบสี่ นะครับ แรงๆ ลื่นๆ ไหลๆ เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีมุมต่างๆที่สามารถเลือกได้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลย ลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอและกล้องหกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เราก็สามารถใช้บันทึกวิดีโอในขณะขับขี่แบบเรียลไทม์ได้เลย ผ่าน ยู เอส บี นะครับ ไม่ต้องใช้ micro SD อะไรให้มันยุ่งยาก ไม่ต้องไปติดกล้องอะไรเพิ่มเติมด้านบนตรงนี้ เราใช้การบันทึกภาพผ่านหน้าจอกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับ เพียงแค่เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปตรงจุดนี้ นี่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 เขาเตรียมไว้ให้แหละ นี่ แถมยังรองรับซิมการ์ดที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เสียบซิมเข้าไปปุ๊บ เครื่องเสียงตัวนี้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย โดยที่ไม่ต้องแชร์ hotspot ให้เขานะครับ สะดวกสบายในการใช้งาน อ่ะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมุมด้านข้างที่ใช้ในกรณีถอยจอดหรือว่าเราจะจอดแถวริมฟุตบาทนะครับ จะช่วยได้เยอะปกป้องในส่วนของตัวล้อได้เลยนะครับ จะทำให้ล้อเนี่ยไม่เบียด เราจะเห็นได้เลยว่าล้อเนี่ยใกล้ชนฟุตบาทแล้วหรือยังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีเบรกมือไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบนี้ น้อยแต่มากคันนี้ <laughs> แต่งแต่งค่อนข้างที่จะสุดของแต่งเนี่ยแสนบวกบวกแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ Active นะครับ แต่งเต็มออกจากโชว์รูมเลย ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ ใช้เงินออกรถไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โห สูงพอสมควรนะ แต่พอได้เห็นของแต่งเนี่ยจะร้องเลยว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไม่แพงหรอกครับ ออกรถพร้อมแต่งได้ของแต่งแบบนี้นะครับ ของแต่งไม่ใช่ของแถม รวมเข้าไปในราคารถให้อยู่ในยอดผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท แปดสิบสี่ เดือน ดาวเพิ่มค่างวดก็ลดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไปเลยครับ ใครอยากได้ทักมาครับ ไมเคิลอีซูซุ เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก ไมเคิลอีซูซุครับ โชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่อีซูซุเมโทร สาขาราชพฤกษ์นะครับ มีบริการส่งมอบรถถึงที่นะครับ อ่ะ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ สำหรับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยรถสไลด์กล่องของขวัญนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าของแต่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ ทักมาถามรายละเอียดได้ เดี๋ยวผมทำราคาไว้ดูว่าของแต่งเนี่ยทั้งหมดที่แต่งคันนี้เท่าไหร่นะครับ เห็นของแต่งแล้วจะอึ้ง เพราะใช้เงิน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยยังถูก เพราะว่าของแต่งแต่ละอย่างที่เขาแต่งไปเนี่ยแสนบวกบวกแน่นอนนะครับ แสนแสนกลางๆอ่ะต้องมีนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วย ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ